นี่นะครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ สิบห้า เดือนห้า สิบเอ็ดสี่สิบสี่นะครับ มุ่งหน้า มหาชัย ตอนนี้อยู่เส้นธนบุรีปากท่อแล้ว นำสองนั่นแหละ พา สมรภูมิรถติดมาแล้วเมื่อกี้ตรงด่าน โอ้ย รถชนกันอยู่ทางซ้าย สามสี่คัน ก็ ทำให้เราติดไปด้วย เรารถเรา นี่ก็จะเป็นเส้น ธนบุรีปากท่อนะ สวยงามนะ ผมว่าเส้นนี้สวยเลย เดี๋ยวรอดูตอน ทำเสร็จนะครับ ผมพูดพูดพูดบ่อยมากเลยว่าเส้นนี้ เป็นเส้นที่สวยนะครับ เป็นถนนที่สวย แต่ถ้ามีด้านบนแล้วรถด้านล่างก็น่าจะ คลี่คลายได้บ้าง มันสวยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า มันวิ่งง่าย มันไม่มีเนินไม่มีนูนเหมือนเส้นบางนาตราดนะ ไอไอเส้นน่ะ สองสามโลก็แล้วขึ้นกับสะพานบ้างข้ามคลองบ้าง ถนนก็ พังโอ้ ผมก็ยังว่านะครับมันเป็น ที่ชุ่มน้ำมาก่อน สมัย สามสิบปี ที่แล้ว ที่ผมบอกว่าเส้นนี้มันจะสวยนะครับ เพราะว่านี่แหละเราวิ่งได้แบบ วิ่งแบบสบายใจ มันจะไม่ค่อยมีไอ้ เส้นที่ว่าถนนถนนที่ว่าข้ามสะพานข้ามอะไรเงี้ยไอ้ข้ามคลองข้าม ไอ้นนๆนะ เป็น สวยอ่ะถือว่าสวยแหละ ขับขี่ง่ายเลยแล้วเนี่ย ขาล่องใต้เนี่ยจวดจวดจวดเลยนะเนี่ย แต่ก็ ทำเสร็จมาก็จะมาพร้อมกับด่านนะครับ ไปดูนะครับ หวานเจี๊ยบเลยแหละด่านนะ ควันดำบ้าง ด่านเข้มงวดการจราจรบ้างด่าน ด่านสารพัด แต่เมื่อกี้ก็มีคู่ขนานนะครับด่านควันดำ เนี่ยดูครับใต้เนี่ยครับ ข้างบนน่าจะเป็นที่เก็บเงินหรือที่จ่ายเงินจ่ายจ่ายบัตรจ่ายอะไรสักอย่าง บางส่วนก็ ใกล้เคียงนะครับประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่บางส่วนก็ กำลังเป็นส่วนต่อขยายไปนะเส้นเส้นที่ว่าช่วงไปจาก อำเอ้ยจากไอ้ นั่นแหละจากโรงพยาบาลมหาชัยนะ ตอนนั้นเขากำลังขึ้นขึ้นเสา แล้วก็กำลัง กำลังใส่คานข้างบนนะครับ โอ้ นี่ดูครับ มันเป็นเส้นที่ ผมว่าโอเคนะอีกเส้นหนึ่ง ถ้ามีไฟวิ่งกลางคืนนี่โอ้สวยงามเลยแหละดูไปแล้ว เนี่ยตรงนี้เป็นเป็นสะพานนะครับข้างคลองนะแต่ไม่มีเนินไม่มีอะไรนะ ดูเขาเก็บรายละเอียด ไม่รู้แต่ว่าเส้นบางนาตราดเนี่ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ยิ่งไอ้ตรง ไอ้ตรงคลองส่งน้ำอ่ะ ไอ้คู่ขนานน่ะคู่ขนานเป็นถนนเรียบ แต่ด้านในถนนหลัก เป็นถนนเป็นข้ามคลอง โอ้ผมละขำไม่รู้เขามีสาเหตุอะไรเขาทำแบบนั้น แต่เขาก็น่าจะมีเหตุผล ผมสังเกตดูหลายรอบแล้วว่าวิ่งไปคู่ขนานน่ะมันมันเป็นทางเรียบเลยยาวเลย แต่ว่าวิ่งด้านใน เลนหลักอ่ะ จะเป็นเนินให้เรากระโดดหน่อยหนึ่ง ไม่น้อยเลยแหละกระโดดหยงเลยแหละ <laughs> เออ แปลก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  อันนี้ก็เป็นภารกิจตีเที่ยวนะครับวันนี้เมื่อวานเที่ยวหนึ่ง เมื่อวานลงเสร็จสี่ทุ่มกว่า ดันยาวกลับเลยครับกลับแหลมฉบังเลยไปนอนอยู่หน้าคลังไปถึงประมาณตีสองนอน ตีห้าลุกไปเข้าคลัง หกโมง พนักงานเข้ามาก็ทำการโหลดสินค้าเลย โหลดเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงกว่า แปดโมงก็ ออกจากคลังไปเติมน้ำมัน แล้วก็เนี่ย กำลังวิ่งมาถึง เส้นพระรามสอง เนี่ยครับ แต่ว่าเป็นสะพานข้ามถนนเนี่ยถนนรถไฟอ่ะ เขาต้องต้องทำข้ามอยู่แล้ว สะพาน อืม นี่ครับดู ผมว่าสวยเลยแหละแต่ถ้ามีเฟอร์นิเจอร์ติดมีไฟติดโอ้ แหลมเลย ใครที่ว่าเมื่อก่อนที่ชอบขิงบ่อยๆ ถ้าวันวันที่มันเสร็จแล้วค่อยมาดูโอ้โหแทบจะนั่นเลยแหละ ถึงเราไม่ได้ใช้ก็ลูกหลานก็ยังได้ใช้อยู่นะครับถนนน่ะ เขามี เขาก็มีความอะไรวะเขาเรียกว่าประสงค์ดีต่อชาวบ้านนั่นแหละ ดูไปแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกด่านหนึ่งตรงนี้น่าจะเป็นอีกด่าน ด่านบนนะ นะครับดูบรรยากาศ นี่ <laughs> เหลือเกิน เพียงอยากบอกให้รู้ ว่า แต่สุดท้ายก็รู้บาง บางสิ่ง ไม่ใช่ความฝัน นี่นะครับฝั่งนี้ตรง มหาชัยเมืองใหม่นะครับเนี่ยกำลัง กำลังขึ้นขึ้นเสาแล้วก็กำลังแบบวางคานข้างบนนะ ยังเป็นโครงเป็นอะไรอยู่เลย นี่โครงการใหญ่โตนะครับโครงการเนี้ย เป็นโครงการที่ ยิ่งใหญ่อยู่นะโครงการนี้ดูครับด้านบนก็ เทปงเทปูนอยู่เลยนะครับ บางต้น เสาบางต้นก็ยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้ตั้งเลย ผมว่ามันเป็นผู้รับเหมา เป็นช่วงเป็นช่วงนะผู้รับเหมาจาก กิโลเมตรนี่ไปถึงกิโลเมตรนั่นเนี่ยอีกอีกผู้รับเหมาหนึ่ง ประมาณนั้นนะ แบ่งแบ่งกันกินไปแบ่งแบ่งกันได้ เราคนไทยใจดีอยู่แล้ว นี่ครับ ตรงนี้เสายังไม่ขึ้นเลย แต่ฝั่งโน้น สะพานขึ้นแล้ว ไอตัวด้านบนก็ขึ้นแล้ว โอ้รถรอรถรอสายใต้ครับผมสแกนเนี่ย ไปแล้วไปแล้วขนาดมีรถจอด สแกนเนี่ยสองลำเลย ส่วนพี่เขาน่าจะวิ่งไอ้น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มเลยสองลำ นี่ ยกขึ้นตรงไหนล่ะพี่ เสา แหมฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นขึ้นคานเลยขึ้นเสาขึ้นยังไม่ได้เทคาน อ้าว นะ ธนบุรีปากท่อ นี่ครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ ห้าโมงห้าสิบห้านาที เราบันทึกประมาณสิบนาทีแล้วโอเคนะ เดี๋ยว จากนี้ไปก็ขออนุญาตเดินทางไปลงสินค้าก่อนนะครับผม สวัสดีครับ